Mara หญิงสาวชาวเวเนซุเอลาที่มีความพยายามในการผันตัวเองเข้าร่วมกับ CIA โดยความพยายามของเธอนั้นทำให้เธอสามารถเข้าช่วยเหลือกับหน่วย CIA ได้ตั้งแต่อายุ 15 ปีเลยทีเดียวเชียว สวัสดีครับสวัสดีคนด้วยนะครับผมเนทนะครับในตอนนี้เนี่ยคุณอยู่ในรายการเปิดจักรวาล COD EP 3 นะครับผมโดยใน EP นี้เนี่ยเราจะมาทำความรู้จักกับมาล่ากันช่วงสมัยเด็กของมาล่านะครับไม่มีใครรู้เกี่ยวกับตัวเธอมากนักเท่าไหร่ว่าเธอเป็นใครมาจากไหนและทำอะไรมาก่อนคนที่รู้ข้อมูลเธอในตอนเด็กนั้นน้อยมากๆนะครับแต่ก็เป็นที่รู้กันเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับว่าเธอได้รับการคัดเลือกให้เป็นผู้ช่วยของ CIA ตั้งแต่ตอนอายุได้ประมาณ 15 ปีนะครับ โดยภารกิจของเธอเนี่ยคือการส่งข้อมูลของอัลกาตาลากลุ่มผู้ก่อการร้ายอนาธิปไตยนะครับที่ส่วนใหญ่ประกอบไปด้วยชาวเออร์ซิกนะครับผม โดยกลุ่มผู้ก่อการร้ายเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประเทศเออร์ซิกสแตนนะครับ ซึ่งอันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นประเทศสมมุตินะครับผมชาวเออร์ซิกก็เช่นกันนะครับ เป็นการสมมุติขึ้นมานะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมขอขยายความให้ฟังอีกอันนึงนะครับ คือผู้ก่อการร้ายอนาธิปไตยคืออะไรนะครับ เรามาโฟกัสในเรื่องของอนาธิปไตยกันก่อนเนาะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคำว่าอนาธิปไตยหมายถึงอะไรนะครับ อนาธิปไตยนะครับหรือ anarchy เนี่ยเป็นการปกครองที่ไม่มีรัฐบาลนั่นเองนะครับคือเป็นการปล่อยให้ประชาชนอยู่รอดกันเองนะครับผมมันเลยจะชอบมีผู้ก่อการร้ายนะครับที่รวมกันเป็นกลุ่มใหญ่แล้วก็ยึดครองประเทศเอาไว้นะครับซึ่งกลุ่มผู้ก่อการร้ายอัลกาตาล่าเนี่ยก็เป็นกลุ่มผู้ก่อการร้ายที่พยายามจะยึดครองประเทศแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับเรียกได้ว่าน่าจะเป็นกลุ่มใหญ่เลยทีเดียวเชียวนะครับผมแล้วก็มีกองกำลังสนับสนุนจากรัสเซียอีกด้วยนะครับแต่เป้าหมายของเขานะครับไม่ใช่แค่ในประเทศเท่านั้นนะแต่ลามไปยังหลายพื้นที่ทั่วโลกเลยนะครับเพื่อที่จะขยายอิทธิพลของกลุ่มตัวเองนะครับผมโดยหน้าที่ของมาล่าในวัย 15 ปีนะฮะคือการร่วมมือกับกลุ่ม spy ในกลุ่มอัลกาตาล่านะฮะเพื่อนำข้อมูลภายในของอัลกาตาล่าเนี่ยมารายงานให้ CIA ฟังนะครับว่าภายในของอัลกาตาล่าเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับผมและแน่นอนว่าเธอสามารถทำภารกิจได้สำเร็จแล้วก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับและหลังจากเหตุการณ์นั้นสักพักหนึ่งนะครับตอนเธอโตขึ้นมาแล้วเนี่ยเธอก็ได้อาสาตัวเองนะครับเข้าไปฝึกในหลักสูตร US Special Force ด้วยตัวของเธอเองเลยนะครับเรียกได้ว่าจิตใจเนี่ยอยากจะทำงานด้านนี้มาตั้งแต่เด็กแล้วนะครับผมไม่มีเปลี่ยนแปลงเลยนะครับ และหลังจากนั้นนะครับเธอก็ยังคงทำงานให้กับ CIA นะฮะอย่างเป็นความลับนะครับผมไม่เปิดเผยต่อสาธารณะเลยนะครับว่าเธอทำงานให้กับ CIA นะครับจนกระทั่งเธอได้รับเชิญให้เข้าร่วมกับหน่วย Warcom นะครับซึ่งหน่วย Warcom นะครับก็จะเป็นหนึ่งในฝ่ายของ Coalition นะฮะหรือฝ่ายสัมพันธมิตรของอเมริกานั่นเองซึ่งฝ่ายนี้ก็ประกอบไปด้วย 1 SAS นะครับ 2 Warcom 3 Demon Dogs หรือถ้าพูดง่ายๆเนี่ยก็คือฝั่งของกัปตันไพรส์หรือกัปตันราคาของเรานั่นเองนะครับผมแน่นอนว่าเธอเป็นหนึ่งในคนที่มีความสามารถของ Warcom เลยทีเดียวเชียวนะครับแล้วก็เรื่องราวของเธอเนี่ยถูกนำมาพูดต่อในภาค Call of Duty Mobile นะครับผมมาล่านะครับปรากฏตัวครั้งแรกหลังจากที่ได้รับการติดต่อจาก Ghost นะครับโดย Ghost เนี่ยได้ข้อมูลมาจาก Victor Rex Nome นะครับเกี่ยวกับ Nova Gas นะฮะโดยเธอได้รับคำสั่งจาก Ghost ให้ค้นหาแล้วก็หยุดยั้งมาคารอฟให้ได้นะครับมาล่าแล้วก็ทีมของเธอที่ประกอบไปด้วยโกเลม ออตโต้ และฟล็อกแมนไร้นาม ได้ทำการบุกเข้าไปยังป่าลึกนะครับแล้วก็ไล่ตามหามาคารอฟจนเจอที่บังเกอร์นั่นเองซึ่งเธอก็ได้เห็นมาคารอฟอยู่กับชายปริศนาคนหนึ่งนะครับและชายปริศนาคนนี้ก็คือเมสนั่นเอง พอเมสเห็นท่าไม่ดีใช่ไหมครับจึงได้ทรยศแล้วก็ยิงใส่มาคารอฟจนตายเลยเมสหลบหนีออกจากบังเกอร์แล้วก็ยิง EMP missile นะครับในตำแหน่งที่บังเกอร์อยู่นะฮะแต่ว่ามาล่าก็สามารถเอาตัวรอดมาได้นะครับหลังจากนั้นไม่นานนะครับหลังจากที่เธอรอดมาได้แล้วเนี่ยมาล่าก็ได้ไปพบกับโกสที่คลับแห่งหนึ่งนะครับเธอได้เจอกับกัปตันไพรส์นะครับกำลังนั่งพูดคุยกับผู้ชายคนหนึ่งอยู่และกัปตันไพรส์ก็ได้แนะนำให้เธอได้รู้จักกับผู้ชายคนนี้นะครับผู้ชายคนนี้มีชื่อว่ารัสเซล แอดเลอร์นั่นเองแล้วเธอก็ได้ถูกบรรจุเข้าแนวร่วมต่อต้านการก่อการร้ายนะครับซึ่งกลุ่มนี้มีชื่อว่า United Anti-Terrorism Coalition นะครับหรือเรียกย่อๆว่า UAC นั่นเองพร้อมกับได้รู้ข้อมูลเกี่ยวกับว่ามาคารอฟแล้วก็เมสเนี่ยเป็นบุคคลจาก Five Knights หรือ 5 อัศวินนั่นเองนะครับผมหลังจากที่เธอได้เข้าร่วมกับ UAC นะครับเธอก็ได้ทำการโจมตีเข้าหนึ่งในศูนย์บัญชาการของ Five Knights เลยนะครับที่คุกอัลคาทราสนั่นเองซึ่งเธอได้พบกับฮิโดริไคนะครับเธอได้พยายามที่จะต่อสู้นะครับเพื่อที่จะฉกแล็ปท็อปจากฮิโดริไคมาไว้ให้ได้แต่ว่าทันใดนั้นนะครับก็ได้เกิดระเบิดขึ้นมาที่ด้านบนของอาคารทำให้พื้นมันถล่มลงมานะครับการระเบิดนี้เนี่ยทำให้มาล่าติดอยู่ในเศษซากของอาคารไปนะครับส่วนฮิโดริไคเนี่ยก็สามารถหลบหนีออกมาได้ทันเวลานะครับผมซึ่งเธอก็ได้รับการช่วยเหลือในเวลาต่อมานะครับผมในขณะที่เธอกำลังนอนโคม่าอยู่นั้นนะฮะโกสก็ได้มาเยี่ยมเธอนะครับพร้อมแสดงความโศกเศร้าที่ไม่สามารถช่วยแทงจากการโจมตีในแฮกนียาร์ดได้นะครับแล้วก็ยังทำให้เธอต้องได้รับบาดเจ็บสาหัสอีกนะครับผมซึ่งโกสก็ได้ตัดสินใจอะไรบางอย่างนะครับแล้วก็ได้ทำการวาง dog tag ไว้บนฝ่ามือของเธอนะครับแล้วก็เดินจากไปสักช่วงเวลาหนึ่งในอนาคตนะครับมาล่าก็ได้ฟื้นขึ้นมาจากอาการโคม่านะและทำให้เธอต้องกลับมาฟิตร่างกายอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งการฟิตร่างกายของเธอเนี่ยต้องใช้เวลาประมาณ1ปีกว่าเลยนะครับผมถึงจะได้ออกสู่สนามรบอีกครั้งหนึ่งและเมื่อเธอพร้อมแล้วนะครับเธอก็ได้รับคำสั่งจากเชฟเพิร์ดนะครับว่าให้ร่วมทีมกับอเล็กซ์เพื่อตามหาราอูเมนเดนเดสนะครับตามข้อมูลตำแหน่งที่มอบให้แต่ว่าเมื่อทั้งคู่เดินทางไปถึงนะครับกลับพบแค่หน่วยชาลีเนี่ยถูกสังหารจนเกลี้ยงเลยนะครับเหลือเพียงแค่ตัวชาลีเท่านั้นซึ่งชาลีก็อยู่ในสถานะที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสอยู่นะครับผม ในขณะที่มาล่ากับอเล็กซ์เนี่ยกำลังจะปฐมพยาบาลให้ชาลีนะครับชาลีก็ได้เล่าให้มาล่ากับอเล็กซ์ฟังว่าทีมของเธอเนี่ยถูกเทมพลาจัดการนะครับและนั่นทำให้เมเนเดสเนี่ยสามารถหนีรอดไปได้นั่นเอง เธอแล้วก็อเล็กซ์นะครับได้พาตัวชาลีนะครับกลับไปยังหน่วยเพื่อที่จะรักษาตัวนั่นเอง ซึ่งการที่เมเนเดสหนีไปได้ในครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าจะหมดโอกาสในการจับกลุ่มซะทีเดียวนะครับ ทั้งคู่นะครับได้เดินทางไปยังที่คุมขังนักโทษแห่งหนึ่ง เพื่อเข้าไปพบกับนักโทษที่มีชื่อว่าเมสนั่นเองนะครับผม ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเมสได้ถูกโกสจับกลุ่มตัวไว้นะครับจากการที่จู่โจมที่แฮกนียาร์ดนั่นเอง เธอได้ขู่เมสว่าจะฆ่าเขาถ้าไม่ยอมบอกข้อมูลออกมา แต่แน่นอนว่านั่นไม่ได้ทำให้เมสกลัวเลยแม้แต่น้อย อเล็กซ์จึงยื่นข้อเสนออีกอย่างหนึ่ง ข้อเสนอว่าจะปล่อยตัวเมสให้เป็นอิสระเพื่อแลกกับการช่วยเหลือในการตามหาเมเนเดสนั่นเอง และนั่นคือข้อเสนอที่ดีที่สุดที่อเล็กซ์ได้รับการอนุญาตจากเชฟเพิร์ด หลังจากที่เมสลังเลอยู่พักหนึ่งนะครับ เมสก็ได้ตอบ ตกลงนั่นเอง เมื่อทั้ง 3 คนนะครับได้ตกลงกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยจึงได้รีบรุดหน้าไปยังแหล่งกบดานของเมเนเดสนะครับ ระหว่างที่ทำภารกิจเนี่ยมาล่าก็ยังไม่ไว้ใจเมสเลยแม้แต่น้อยนะครับ และกะจะยิงเมสด้วยนะครับ แต่ว่าอเล็กซ์เนี่ยมาห้ามเอาไว้นะครับ และถามกับมาล่าว่าเธอคิดว่าเมสจะทำยังไง ถ้าเธอกับเขาสลับตำแหน่งกันในตอนนี้ มาล่าก็ได้ครุ่นคิดนะครับ แล้วก็ลดปืนลง มาล่าได้เดินหน้าบุกเข้าไปนะครับ แต่เธอก็โดนซุ่มโจมตีจากลูกน้องฝั่งเมเนเดส แต่เมสก็ได้เข้ามาช่วยเธอไว้ได้ทันนะครับ และรับกระสุนแทนทำให้ตัวมาล่าเนี่ยเริ่มไว้ใจในตัวเมสมากขึ้นนะครับและทั้ง 3 คนก็ได้ดำเนินภารกิจของพวกเขากันต่อไป ในขณะเดียวกันนะครับเมเนเดสก็ได้พยายามจะหลบหนีด้วยเฮลิคอปเตอร์ แต่โชคไม่ดีเท่าไหร่นะครับ อเล็กซ์สามารถยิงฮอที่เมเนเดสใช้เนี่ยร่วงลงมานะครับทำให้เมเนเดสเนี่ยถูกจับกลุ่มตัวนั่นเอง ก็จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับการเปิดจักรวาล COD EP 3 นะครับประวัติตัวละครมาล่าก็เรียกได้ว่าค่อนข้างจะยาวในระดับหนึ่งเลยเหมือนกันนะครับผมตอนนี้เนี่ยยังไม่มีอัปเดตมานะครับว่ามาล่าเนี่ยจะเป็นยังไงต่อนะครับซึ่งก็ต้องรอติดตามอัปเดตต่อไปนะครับก็ก่อนจะจากกันไปนะครับฝากคุณกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาเยอะเลยนะครับผมอ่านแล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์เลยนะสามารถสนับสนุนช่องให้เดินหน้าต่อไปได้ด้วยการสมัครสมาชิกช่องด้วยนะครับเพียงเดือนละเพียง 35 บาทเท่านั้นเองนะครับผมขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับสำหรับใครที่สมัครมาเนาะสำหรับคลิปนี้คงไม่มีอะไรจริงๆแล้วนะครับผมบ๊ายบายนะครับท่านผู้ชมทุกคนบ๊ายบายนะ Adios เพียง
誰も見えはしない。誰も追えやしない。天の声まだ見えぬ鬼と目を伏せた。